สวัสดีค่ะ ลัคกี้เจนค่ะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวที่ร้านกาแฟเปิดใหม่ ร้านนี้ชื่อร้าน Atlantis Valley น่าจะเปิดได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างนะคะ เราจะได้บัตรจอดรถนะคะ ตรงลานจอดรถด้านบนนะคะ ร้านนี้จะอยู่ติดกับ ร้านกาแฟ ชื่อร้านกัมปอนะคะ ทางลงจะอยู่ข้างๆร้านนะคะ ร้านเขาก็จะตกแต่งสไตล์เหมือนเมืองนอกเลยนะคะ จะมีเป็นต้นสนนะคะ ทางลงนี่ก็จะปลูกต้นสนเป็นแนวเลย อันนี้น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาบัตรจอดรถนะคะ เป็นแลกเป็นคูปองเครื่องดื่มอาหารนะคะ ก็คือเราจะได้คูปองอาหารเครื่องดื่มนะคะ ในราคา แปดสิบ บาทมาแลกเป็นเครื่องดื่มด้านใน ตอนนี้ลัคกี้เจนก็สั่งเป็นเครื่องดื่มไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอา <laughs> แล้วก็จะลงไปข้างล่างกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราคาอาหารเครื่องดื่มของเขานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีกาแฟ แล้วก็มีเครื่องดื่มเป็นพวกเครื่องดื่มพวกผลไม้นะคะ แล้วก็เค้ก ราคาก็ ประมาณร้อยกว่านะคะ ที่ร้านเขามีเป็นกระต่าย แล้วก็มีเต่า แล้วก็มี เป็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงไปดูกันค่ะว่าเราจะเจอเป็ดกับเต่าหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เจอน้องกระต่ายนะคะ มีอยู่ตัวเดียวนะคะ น่ารักดีแต่เขาเชื่องนะคะ กระโดดไปโดดมานะคะ ไม่กลัวคนเลย วิวนะคะ แบบสวยมากเลยนะคะ ลงมานี่บรรยากาศแบบสุดยอดเลย แบบเย็นสบายนะคะ เพราะว่ามันมีลำธาร แล้วก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะคะ โซนที่นั่งของร้านนี้แบบมีหลายโซนมากเลยนะคะ มีที่เป็นโซนด้านหลังร้านกาแฟนะคะ ก็จะมีเป็นบาร์ให้นั่ง แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็จะมีเป็นเก้าอี้ ด้านล่างก็จะมีเป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้แบบสมัยโบราณเนาะ เขาเรียกเก้าอี้อะไรนะ <laughs> เก้าอี้โยกหรือเปล่าคะ เนาะมองลงไปจากข้างล่างนี่ก็มีคนไปนั่งไปถ่ายรูป มีมุมถ่ายรูปแบบสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ แบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำของเขาแบบโอ๊ยจัดสวยน่าเข้านะคะ สะอาดมากเลย ดูนะคะ มีการจัดสวนด้านในแบบนี้นะคะ ตกแต่งได้สวยดี อันนี้จะเป็นโซนที่นั่งชั้นสองนะคะ มุมนี้ก็แบบวิวดี ถ่ายรูปสวยนะคะ มุมนี้ ลงมาด้านล่างนะคะ แบบเย็นสดชื่นนะคะ เพราะว่าติดลำธาร ด้านนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ เป็นเนรมิตนะคะ ด้านนู้นก็เขาก็ห้ามเข้านะคะ เฉพาะลูกค้าของรีสอร์ทเขานะคะ น้ำในลำธารแบบโอ้โหแบบเย็นแล้วก็ใสสะอาดมากเลยนะคะ บรรยากาศแบบเหมือนบ้านพักตากอากาศกลางป่าเลยอย่างนั้นเลย <laughs> แบบโอ้ยสวยมากเลยร้านนี้นะคะ บรรยากาศแบบอื้อหือ แล้วก็มุมถ่ายรูปแบบสุดยอดนะคะ แบบมีแต่มุมสวยๆนะคะ ถ่ายออกมาแบบมันจะเหมือนแบบเราไปเที่ยวเมืองนอกเลยนะคะ